น้ำมากแรกครับ น้ำมากแรกของปีครับ น้ำไม่แรง จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกัน
เริ่มเขาถึงแล้วสองคนนี่
อุ้ย ออกซ้ำตะเพียน อุ้ย ตะเพียน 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 เพียนใหญ่ เพียนใหญ่ ออกไปหนึ่งตัวครับ เพียน อุ้ย ตะเพียนใหญ่ ตะเพียนใหญ่
เออ ยากแล้ว
อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว หลายตัว หลายตัว หลายตัวครับ หลายตัว จากๆ เลย บอกเอาอีกละ โอ้ย ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ปลาสร้อย ปลาสร้อย ใส่ 5 เซนคนแล้วครับ ปลาสร้อยบางตัว ขาวหัวแข็ง ปุ๊บ ปุ๊บ ออกมา เหลือสามตัว ตัวใหญ่ยังอยู่ ตัวใหญ่ยังอยู่ มีไหม นั่น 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 โอ้โห สูบ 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 อุ้ย กระสูบ กระสูบ อุ้ย ย่านยอขาดอยู่ครับ ยอ 3 เซน เอ็น 20 โอ้ อุ้ย ตะเพียน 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 อุ้ย ตัวนั้นกันเชียงออกไปยังสวยงามเลย <laughs> วางยอคุ้มพื้นนี่มันงั้นมันจึงถืก ตะเพียน ตะเพียน อุ้ย ตะเพียนมันอยู่เลิกอยู่ ตะเพียนสวยๆ เลย วางยอเลิกๆ ไปเลย น้ำมันเซาไหลแล้ว ตะเพียนอยู่เลิก โอ้ ขาด 10 โลแล้วครับ ปลา โอ้ ตัวงามเลยครับ ตะเพียน ปลาสูบ นี่ ปลาสร้อยครับ ปลาขาวหัวแข็ง ปลากระบอก เดี๋ยวตะเพียน ตะเพียน เพียน งามๆ เลยครับ ปลาน้ำมาก น้ำแรกของปี ผมว่าน่าจะ 10 โลขึ้นแล้วครับ คุณอีกถุงหนึ่ง สองถุง เดี๋ยวไปชั่งกิโลเบิ่ง สองถุงนะครับ เนี่ย มึกปลาตัวงามเลย ปลากระบอก ปลาหัวแข็ง ตัวใหญ่ๆ เพี้ยน กดก็มี สองถุงนี่ได้ 11 กิโลครับวันนี้ ยกยอน้ำหลาก ยอน้ำแดง น้ำแรกของปี หมานอยู่ครับมื้อนี้